รายการแข่งขันต่างๆเนี่ยชนะแล้วมันไม่ได้บอกเลยว่าธุรกิจนั้นจะสำเร็จหรือไม่ ยอดขายหายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดลบเดือนละเดือนละเกือบล้าน บริษัทน่าจะปิดตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบแปด
จากปัญหาการเรียกใช้บริการแม่บ้านและช่างซ่อมในธุรกิจโฮสเทลของครอบครัวที่แสนยากเย็นและวุ่นวาย สู่ไอเดีย Startup แพลตฟอร์มการเรียกใช้บริการต่างๆผ่านออนไลน์ที่มีชื่อว่า Seekster ทั้งการเรียกใช้บริการแม่บ้าน ซ่อมบำรุง และล้างแอร์ ซึ่งในตอนแรกไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีผู้ใช้งาน แต่ในวันหนึ่งมีคนหันมาใช้บริการมากมาย ทั้งในธุรกิจขนาดใหญ่และลูกค้ารายย่อย กว่า แปด ปีที่ Seekster ฝ่าฟันมรสุมและอุปสรรคมากมาย จากวันแรกที่มีทีมงานเพียง สาม คน มีงานเข้าวันละ ห้า งาน ผ่านเหตุการณ์วิกฤตโควิด จนเกือบต้องล้มเลิกหลายครั้ง แต่ด้วยไหวพริบและการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ทำให้ Seekster ยังคงอยู่และก้าวต่อไปด้วยรอยเท้าที่กว้างใหญ่และเติบโตขึ้น ปัจจุบัน Seekster มีทีมงานกว่า ห้าสิบ ชีวิต และมี service การให้บริการเลือกใช้กว่า ยี่สิบ บริการ มีงานกว่า สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น งานต่อเดือน และล่าสุดได้รับการเพิ่มทุนจาก True Digital กว่า แปดสิบแปด ล้าน ปัจจุบัน Seekster มีมูลค่าธุรกิจกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวและรอยเท้าของ Seekster ไปกับคุณโจแซดชัชนาทหนึ่งใน Co-founder ของ Seekster ไปพร้อมๆกันค่ะ จุดเริ่มต้นของ Seekster คืออะไร เห็น pain point อะไรทำไมถึงอยากจะทำแพลตฟอร์มเพื่อแม่บ้านและบริการ
แปด ปีที่แล้ว Seekster เริ่มจากคนกลุ่มหนึ่งแล้วกัน เรียกว่ากลุ่มหนึ่งเพราะตอนแรกคุยกัน
อืม
สี่ห้า คน
ค่ะ
นะครับ จนมามี co-founder ทั้งหมด สาม คนด้วยกัน
อืม
ก็มีผมนะครับ มีซาฮิบ แล้วก็มีแดเนียล เริ่มต้นจากการที่ว่าซาฮิบเนี่ยที่บ้านเขาทำธุรกิจโฮสเทล โฮสเทลขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มาก ก็ไม่ได้จ้างช่างประจำ เขารู้สึกว่าท่อประปาแตกรั่วซึม
อืม
เก้าอี้หักอะไรอย่างนี้อยากได้ช่างก็ไปซ่อมจิปาถะทำไมประเทศไทยยังไม่มีแพลตฟอร์ม
อืม ค่ะ อืม
ที่เอาไว้เรียกบริการ ตอนนั้นผมก็เรียกว่าเป็น freelance project manager คอย run พวกโครงการต่างๆ ประชุมครั้งแรกออก operation plan มาเลย ว่าถ้าแพลตฟอร์มมันจะเกิดเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง ตั้งแต่หา service provider หาลูกค้า set up ทีม admin พอคุยตรงนั้นเสร็จปุ๊บผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ซาฮิบก็ทักมาชวนไปกินข้าวอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็เอาคนที่เป็น co-founder มารวมตัวกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นประมาณเดือนสิงหาปี สองพันสิบห้า
อืม
เรียกว่าสิ่งสิ่งที่ fail และมั่วเลยตั้งแต่วันแรกก็คือการมีบริการเยอะเกินไป
กี่บริการตอนนั้น
ตอนนั้นมีประมาณร้อยร้อยกว่าครับร้อย
โอ้โห
ร้อยสิบอะไรเงี้ยครับ
เช่นอะไรบ้างสมมติ
แต่งหน้าทำเล็บทำผมช่างภาพนะครับสอนดนตรีสอนภาษาสอนเต็มไปหมดเลยครับคืออะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเป็นเป็นบริการเรา
โอ้โห เออ
brainstorm เสร็จปุ๊บเราเขียนขึ้นกระดาน
อืม
แล้วก็ Google
อืม
เรา Google หาคนเหล่านี้ปุ๊บโทรไปสัมภาษณ์ขออนุญาตทำราคา หลังจากนั้นเราก็เอาขึ้นเว็บของเราเลยเราก็เปิดเปิด Facebook เจ็ดปีที่แล้วเนี่ย Facebook Page ยังเป็นอะไรที่ใหม่ ก็อาศัยประกาศตรงนั้นไปนะครับว่าเฮ้ย Seekster เปิดแล้วนะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับเรียกบริการอะไรก็ได้
อืม
เงียบเป็นป่าช้าเลยครับ
<laughs>
คือคือเราคิดในมุมที่ว่าเราอยากทำ
อา
ซึ่งการทำธุรกิจไม่ใช่เลยครับ
ค่ะ
การทำธุรกิจอยากทำอ่ะก็ส่วนหนึ่งแต่ต้องแบบว่าลูกค้าอยากได้อะไร ก็เริ่มมีลูกค้าเนี่ยก็คือการไปโพสต์ตัวเองอยู่บนกลุ่มที่เขามีปัญหาเรื่องนี้จริงๆ
อืม อืม
คือชาวต่างชาติในกรุงเทพ
เริ่มเห็น target ชัดขึ้น
เรียกว่าเป็นเป็น target แรกเขาไม่รู้ว่าจะหาความช่วยเหลือจากไหนเวลาที่มีอะไรพังหรือเสียหายหรือแม้แต่ต้องการ service บางอย่าง ช่วงปีแรกที่เราเริ่มทำแบบมั่วๆไปก่อนนะครับ พอกำลังจะครบปีตอนนั้นมีโครงการของ ดี แท็ก นะครับชื่อ
อืม
ดี แท็ก Accelerate
อืม
แบบสี่เราสมัครเข้าไปปุ๊บ
อา
ตกรอบครับ
อืม
ด้วยความดันทุรังเนี่ยเราก็เลยไปทักไปหา mentor ในโครงการทักไปถามว่าทำไมเราไม่ผ่าน
อืม
นะครับเราควรปรับตรงไหนสั่งสอนเราเลยทันทีที่พวกเราทำมันมันมั่วนะครับ
อืม
Marketing for everyone is marketing for no one ว่าถ้าต้องโฟกัสหนึ่ง
อืม
service เนี่ยเราจะโฟกัสอะไรดี ก็ออกมาเป็นคำตอบที่ว่าเฮ้ยเรามาโฟกัสเรื่องของแม่บ้านเป็นหลัก เรียกว่าเปลี่ยนคำโปรยของเราที่พยายามบอกว่าเฮ้ย Seekster เป็นแบบ Google for Service เราก็บอกว่า Seekster เป็น on demand
อา
ลงไปในกลุ่มเดิมครับที่เป็นกลุ่มชาวต่างชาติในกรุงเทพ
ค่ะ
จากวันละห้างานพุ่งขึ้นไปเป็นวันละห้าสิบงาน
โอ
คือ้เหมือนพอเราชัดว่าเราเป็นอะไร
อืม
นะครับคนที่รู้จักกับแบรนด์ก็อ๋อ Seekster ไอไอเรียกแม่บ้านไง
อา
อ่าในขณะเดียวกันถ้าเขามีความต้องการ service อื่นๆเดี๋ยวเขาก็ถามเราเอง
อืม
แต่การที่เราบอกว่าเราทำได้ทุกอย่างเนี่ยวันแรกเนี่ยเราไม่ชัดเลยแล้วก็เรียกว่าพลิกตัวนะครับพลิกตัวแบบ แบบเต็มเต็มที่เลยนะครับตอนประมาณกลางปีสองพันสิบหกตัดบริการอื่นๆออกให้หมดแล้วมาโฟกัสอย่างเดียว นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยเสริมเรื่องของล้างแอร์เรื่องของตัดหญ้าเรื่องของ Big Cleaning Deep Cleaning ในปีถัดๆมา
อืม
ในวันที่เริ่มต้นทำ Seekster เนี่ย สองสาม ปีแรกเลยครับ ผม ไม่มีเงินเดือนด้วย
คือไม่รับเงินเดือน หรือว่าบริษัทไม่มีเงินจะให้
บริษัทไม่มีเงินครับไม่มีเงิน แล้วก็
เออ
เราตั้งบริษัทขึ้นมา แล้วก็จ้างแอดมินมา จ้าง ทีม Marketing นะครับ In-house อะไรอย่างนี้ ก็ไม่มีตังค์แล้วครับ
ค่ะ
มันก็ burn ไปเรื่อยๆ ตัดสินใจมาทำตรงนี้เนี่ย เพราะว่า มันดูแล้วมี Impact คือทำตรงนี้เนี่ยตั้งแต่ปีสอง ปีสาม ปีสี่ใช่ครับ
ตั้งแต่สมัยเรียนวิศวะจุฬา
ใช่ครับ
ปีสองปีสามปีสี่นี่คือแบบ
ลงชุมชน
เด็กกิจกรรมมาเนี่ย
ครับเป็นเด็กกิจกรรมแบบไม่เน้นเรียนนะครับ
อืม
ทำให้เราเห็นเรื่องของประเด็นทางสังคมหลายหลายส่วน
อืม ค่ะ
อพอจบออกมาปุ๊บเราก็เลยมองว่าเฮ้ยตรงนี้มันเป็นโอกาส
อืม
ที่มันบิวขึ้นมาเป็นธุรกิจ แล้วก็มันมี impact ด้านสังคมสูง คำว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย มันอยู่ไม่ได้ครับอยู่ไม่ได้ในในกรุงเทพ
อืม
ถ้าจะอยู่ได้ก็คือไม่มีเงินเก็บ
อืม
แปลว่าคนที่ทำตรงนี้เนี่ยถ้าไม่มีกลไกในการทำให้เขามีรายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันจนไปอีกสาม generation เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นมุมที่แบบเฮ้ยมันมันประกอบกับ ความ passion ด้วยที่เรารู้สึกว่าเราเราอยาก
ค่ะ
build ระบบอะไรบางอย่างขึ้นมามาเป็นโอกาสให้กับเขา
แล้วหลังจากนั้นเราเติบโตมายังไงต่อ
ตอนปลายปี สองพันสิบเจ็ด ไปเข้าอีกโครงการหนึ่งครับ คือ Digital Venture Accelerator
ค่ะ
คราวนี้ได้มีโอกาสไป pitch ในตอนที่เราเปลี่ยนละ โฟกัสเรื่องแม่บ้านแล้วคราวนี้เข้ารอบครับ
อ่า
พอเข้ารอบเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนั้นก็บอกว่าบอกได้เลยว่าเงินหมดแล้วซาฮิบต้องไปขอเงินคุณแม่นะครับเอามาถมแต่ประเด็นก็คือเราไปชนะ
อืม อื
ได้ที่สองในโครงการด้วยนะครับ
ม ซึ่งตอนนั้นได้ทุนมาเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นได้ทุนมาอีกห้าล้านครับต่อลมหายใจไปอีกสองปีได้เลยครับ
อืม
ก็พลิกโมเดลมาเสร็จปุ๊บเรากลับไปแก้แค้นนะครับแก้แค้นในโครงการ
อืม
ดี แท็ก Accelerate batch สี่เราตกรอบปุ๊บ
ค่ะ
batch ห้าเราก็ได้เข้ารอบเข้าไป
อืม อืม
ก็ด้วยด้วยความที่ mentor ก็เห็นว่าเราก็พยายามนะครับเรามีความพยายามที่จะ ยังไม่ยังไม่ทิ้งตัวไอเดียหรือโมเดลธุรกิจที่เราพยายามจะบิวพอได้เข้ารอบไปเสร็จปุ๊บก็ไปชนะอีกนะครับก็เป็น best performing startup ใน ดี แท็ก Accelerate ด้วย
อืม
นะครับ แต่ความ fail ก็เกิดขึ้นอีกในปีนั้นนะครับตอนปีหนึ่งเจ็ดเงินมันก็จะหมดครับ คือเหมือน
<laughs> ตอนนั้นมีเงินเท่าไหร่ ที่แบบตอนเยอะที่สุดในช่วงนั้น
เยอะที่สุดคือประมาณสิบล้านครับ
สิบล้าน
เราได้เงินลงทุนมาห้าล้านเนี่ย
ค่ะ
เราได้เงินจาก Angel Investor ด้วยลงคนละ ห้าแสน ลงคนละล้านหนึ่ง
อ๋อ
นะครับจนมีสิบล้านแต่สิบล้านเนี่ย
โอเค
burn เร็วมาก
เออ burn ไปกับอะไรมั้ง
burn เดือนละล้านได้อะครับต้นทุนเนี่ย fixed cost สูง Technical Team Dev Team Developer เนี่ยนะครับไม่ใช่ราคาถูกๆเลยมีทีมแอดมินที่ต้องมารองรับการเติบโตแล้วต้องขยายไปเรื่อยๆยิ่งแพลตฟอร์มเนี่ยต้องดูแลทั้งฝั่งลูกค้าและดูแลฝั่งผู้ให้บริการด้วยต้องมีสองเท่าของธุรกิจปกติการตลาดตอนนั้นมีแค่คนเดียวมั้งครับแล้วก็สลับกันทำงานกับผมเกือบเจ๊ง รู้ตัวอีกทีเรามีเงินเหลือไปต่อได้แค่สองเดือนจากสิบล้านเหลือแค่ล้านเดียวครับ
โอ้โฮ
เพราะว่า burn เดือนละล้าน
อืม
หมดไปเก้าเดือนนะครับ
อืม
ช่วงหนึ่งเจ็ดไปถึงหนึ่งแปดตอนนั้นก็ตกผลึกได้ว่าแบบพวกรายการแข่งขันต่างๆเนี่ยชนะแล้วมันไม่ได้บอกเลยว่าธุรกิจนั้นจะสำเร็จหรือไม่ ตอนนั้นก็เลยกลับมาดูเรื่องของ flow การเงินภายใน ตีไปว่าในหนึ่งงานเนี่ยเราได้เงินสักร้อยหนึ่ง
อืม
แต่ไอ้ร้อยหนึ่งเนี่ยพอเราทำ ad เยอะๆยิง ad เยอะๆเนี่ยแล้วเราไม่สามารถปิด job ได้ ให้บริการหนึ่งครั้งแทนที่จะเป็นกำไร ให้บริการหนึ่งครั้งเราจ่ายเงินทิ้งไปกับค่า
อา
ad ต่างๆ
ค่ะ
ตอนที่มีลูกค้าเข้ามาเยอะนะครับ แต่ถ้าหาผู้ให้บริการไม่พอ
อืม
เรียกว่ามันไม่ไม่ balance กันเนี่ย ก็เท่ากับว่าเรายิง ad ทิ้งเลย เพราะลูกค้าจองไม่ได้
อืม
อันนั้นก็เป็นเป็นความล้มเหลวในช่วงปี หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ต้องหาลูกค้าให้เยอะที่สุดยิง ad เท่าไหร่ก็ได้
อืม
แต่ไม่ได้กลับมาดูสิ่งที่ว่า bottom line เลย พอ burn เยอะปุ๊บ ปี หนึ่งแปด เราเลยเลยเริ่มที่จะ กลับโมเดลอีกครั้งหนึ่ง มีออฟฟิศติดต่อมาหาเราค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ว่าเฮ้ยอยากได้แม่บ้าน
อืม
อยากได้คนเข้ามาดูแลออฟฟิศแต่ไม่ได้อยากได้ จ้างประจำเอง เขาอยากได้แค่แบบวันละ วันละสองชั่วโมง สัปดาห์ละสามครั้ง ตั้งแต่ปี หนึ่งแปด เป็นต้นมาโมเดลเราเลยหันมาทางนี้เป็นหลัก
อืมก็คือถือว่าเป็นช่วง
นะครับ
ช่วงนั้นที่บอกว่าเงินจะหมดเนี่ย เป็นวิกฤตที่ทำให้เราเจอกลยุทธ์ใหม่อันนี้ด้วย
เรียกว่าไม่ใช่ทำให้เจอแล้วกัน มันบังคับให้เราต้องเจอ
อืมต้องหาทางรอด
เพราะถ้าเรา ใช่ถ้าเราไม่เจอเนี่ย
ไม่งั้นจะตายแล้ว
ใช่หน้าบริษัทน่าจะปิดตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบแปด ตอนปี หนึ่งเก้า เนี่ย ผมก็ต้องไประดมทุนเพิ่ม อันนี้มาจากฝั่งญาติๆผมหมดเลย
อืม
คุณแม่คุณแม่เป็นคนหลักเลย
ค่ะ อืม
เฮ้ย เราต้องปรับโมเดล
อืม
ปีหนึ่งแปด หนึ่งเก้า มาเนี่ย เรามี บี ทู บี
อืม
เห็นโมเดลที่มันชัดเจนแล้วใช้การตลาดน้อยลง แต่ว่า contract ลูกค้าระยะยาวเป็นหนึ่งปีเลย เฮ้ย มันเริ่มมีเสถียรภาพทางการเงิน เริ่มมี cash flow ที่ดีขึ้น ปี หนึ่งเก้า มา สองศูนย์ สองศูนย์ ปุ๊บโควิดครับ โควิดจากยอดขายยอดขายปุ๊บหายไป
<laughs> พีก
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้บริหารงดรับเงินเดือน คนที่เป็นระดับ manager ก็คุยต่อรองว่าสามารถลดเงินเดือนตัวเองในช่วง สามสี่ เดือนนี้ได้เท่าไหร่ แต่ว่าเราจะไม่ให้ใครออกเลย ออฟฟิศที่แบบเอ่อเราเช่าเดือนละแบบ สองแสน สองแสน ตอนนั้นเนี่ยก็ก็ต้องต้องรีบย้ายทันที รีบรีบหยุดหยุดการใช้เงินทั้งหมดนะครับ
ค่ะ หนักแค่ไหนช่วงโควิด
หนักแค่ไหนก็คือห้างปิดลูกค้าก็หายหมด บ้านเรือนต่างๆไม่ให้แม่บ้านเข้า
อืม
จบเลยครับเอ่องานเราลดลงมาเหลือแค่
จบ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นยอดไปสูงสุดอยู่ประมาณ หกเจ็ด ล้านต่อเดือนเนี่ย ลดลงมาเหลือแค่ล้านสองล้านต่อเดือน แล้วล้านสองล้านสองต่อเดือนเนี่ยจ่ายจ่าย fixed cost ค่าทีมงานที่เราไม่ได้ให้ใครออกเลยเนี่ยจ่ายค่าการตลาดจ่ายค่าออฟฟิศก็ยังต้องจ่ายนะครับ ติดลบครับ
โอ้
ติดลบเดือนละเดือนละเกือบล้าน ในวิกฤตต้องมีความครีเอทีฟอีก เป็นปีที่เราต้องหาทางรอด ถ้าเราใช้คนเยอะๆ ประกอบกับโควิด เราไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ ความเสี่ยงสูงเหลือเกิน ก็เริ่มเอาซอฟต์แวร์ที่เรามี
ค่ะ
เอาซอฟต์แวร์ไปปล่อยให้คนอื่นเช่า ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ย ถ้าเขาไปสร้างซอฟต์แวร์เองอาจจะจ่ายอยู่ประมาณ สองสาม ล้าน แต่ในการมาเช่าเราเนี่ย ปีหนึ่งตกแค่ประมาณ สี่ห้า แสน
อืม
ถ้ามีงบ สองสาม ล้านเท่าว่ามาเช่าเราเนี่ย เขาอยู่ได้ประมาณ ห้า ปี ก็มีแบรนด์ใหญ่ที่เป็นแบรนด์แอร์ระดับประเทศมาใช้ซอฟต์แวร์ของเราในการจ่ายงานให้กับช่าง
อืม อืม ค่ะ
นะครับ ก็เป็นให้คนเช่ารายปี แล้วก็มีมีช่วงหืนึ่งที่ทำให้รอด
อ ม
แต่รอดแค่ประมาณ สองสาม เดือนนะครับ ก็คือตัวตรวจโควิดถึงที่ ก็เราก็เลยไป partner กับแลบมะเร็ง
อา
นะครับ ที่เขามีทีมเทคนิคการแพทย์อยู่แล้ว
อืม
มาเป็นรายได้ที่สามารถค้ำจุน service ค้ำจุนทั้งทั้งแพลตฟอร์มได้ประมาณ สองสาม เดือนนะครับ
ค่ะ
จนกระทั่งมี เอ ที เค ก็แบบคนก็ตรวจที่บ้านได้แล้ว ตรวจแบบง่ายๆแล้วนะครับ service ตอนนั้นก็ปิดไป
นอกจากเรื่องเงินจะหมดจะหมดอยู่เรื่อยๆเลยเนี่ย
อืม
เจอเรื่องอะไรอีกที่แบบเป็นความหนักหนาตลอดแบบแปดปีของ Seekster
Seekster เนี่ยความหนักของเราเนี่ยคือการดีลกับคนอยู่แล้วดีลกับลูกค้า คือมันเรียกว่า it's never enough เราอบรมแม่บ้าน อบรมช่างไปมากกว่า สามหมื่น คนแล้ว ตั้งแต่ช่วงปีแรกๆเลยเราต้อง educate
อืม
เพราะว่าสมาร์ทโฟน สมาร์ทโฟนเพิ่งจะมาเรียกว่ามีบทบาทในชีวิตประจำวันช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเอง เทคโนโลยีสมาร์ทโฟนใช้งานยาก
ค่ะ
เราก็ต้องเข้าไปบอกว่า โอเค educate สุดท้ายเป็นเรื่อง mindset ก่อนเลย ทำให้เขาไม่กลัวเทคโนโลยี
อืม อืม
แอปเนี่ยใช้งานง่ายมากครับ มีเด้งขึ้นมาปุ๊บ กดรับงาน ดูรายละเอียดงาน มีปุ่มให้โทรหาลูกค้า โทรเสร็จ confirm เสร็จปุ๊บ เข้างาน ปิดงาน เขียนรายงานนิดหน่อย จบ
หนักที่สุดเท่าที่เคยดีลกับทั้งฝั่งแม่บ้านกับฝั่งลูกค้าอะไรเงี้ย
สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมีคนหัวหมอ กดจ้างบริการเอง
อืม
แล้วก็ให้บริการเอง จองเองตอนตีสอง
เออ
เพราะจองเองแล้วก็กดรับงานเอง
เออไม่มีใครมอนิเตอร์
ไม่มีใครเข้ามาแย่ง ใช่ เป็นอย่างนี้ประมาณ สอง เดือน
อ
จนเราเริ่มเห็นืแล้วว่า
ม
เฮ้ย ทำไมมันไม่มีกำไรแล้วมันแบบเงินมันหดหายแบบเร็วมาก
อ
จนืเราเข้าไปดูในหลังบ้านว่า
ม
เฮ้ย มันมี transaction แปลกๆอย่างนี้อยู่ ลองจ่ายงานเข้าไปดู แล้วก็ได้รู้จัก ก็คือเขาเป็นสามีภรรยากัน
อ๋อ
อืม
ธุรกิจครอบครัว
ใช่ ก็คือปั่นเงินเราไปทีละ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาทนี่แหละครับ
อืม แล้วเราจัดการยังไงกับเคสนั้นคะ
อืม ก็แจ้งความครับ เอ่อ ได้เงินคืนมานิดนึงนะครับ เรียกว่าครึ่งหนึ่งจากที่เขาโกงไป ตอนนั้นเสียหายหลักแสนนะครับ เสียหายหลักแสน
อืมก็ถือว่าเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะครับถือว่าเยอะนะครับ
เออ จากเคสแค่เคสเดียว
ใช่ แล้วเขาเคสเดียวแต่เป็นคนเดียวเขากดเยอะมาก
<chuckles>
นะครับ กดแบบกดรัวๆ กดทุกวันเป็นระยะสองสาม
ตั้งตัวได้เลยนะจ๊ะอย่างงี้
เดือนตั้งตัวได้เลยครับ ออกรถเลยครับ
<chuckles>
นั้นเรื่องคนเนี่ย อย่างทุกวันนี้ก็ถ้าคุณจะเปิดร้านขายของ ก็ควรที่ต้องมีระบบ พี โอ เอส มีระบบหน้าร้าน มีการติดกล้อง อ่า เพราะฉะนั้นเรื่อง เรื่องคนก็แก้ด้วยระบบ เรื่องของ crisis management Seekster เนี่ยฐานะของเราคือเราเป็นแพลตฟอร์มตัวกลาง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น third party คือผู้ให้บริการ บางครั้งก็เช็ดเช็ดอยู่แล้วกระจกเนี่ยตกออกจากบ้านชั้นสามลงไปปักอยู่บนหน้ารถก็มี นะครับ คือคือเคสเคสเหล่านี้มัน
<gasps>
เราไม่รู้หรอกครับว่ามันจะเกิด
เออคุมไม่มีทางควบคุมอะไรได้ค่ะ
<laughs> ก็ดีที่เราเราก็มีการทำทำประกันพวกนี้เอาไว้นะครับ
อืมอืม
ถ้าให้คำแนะนำจริงๆกับคนที่จะมาทำ Startup หรือต้องการทำธุรกิจใหม่ ตอนนี้อยากให้มองมุมกลับว่าอยากให้ดูธุรกิจที่เป็น เอส เอ็ม อี ธุรกิจที่มันน่าจะไปได้รอดนะครับไปได้ง่าย
ค่ะ
แล้วก็เอาเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาใส่แทน
อืม อืมก็ต่อยอดไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์
นะครับ ใช่ครับ
เนาะบางคนเขาก็เป็นสายพิสดารนะ <chuckles> ก็
ซึ่งซึ่งถ้ามันไปได้ผมบอกได้เลยว่ามันไปได้แบบไปไกลด้วย
อืม
เพราะว่าคุณจะเป็นเจ้าเดียวในตลาด
อืม
แต่ก็ต้องไปปวดหัวเรื่อง entry barrier เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอีก
ค่ะ อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากบอกกับทุกคนก็คือ อย่าไปกังวลเรื่องคู่แข่ง คือโลกใบนี้มันใหญ่มาก ประเทศไทยก็ไม่ใช่มีคนน้อยๆ
อืม
ยิ่งถ้าทำในตลาดกรุงเทพอย่างเงี้ย ต่อให้คุณเป็นหนึ่งในห้าเจ้า ถ้าคุณทำธุรกิจโอเค มีลูกค้าหน่อยคุณรอดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลว่าอันนี้มีคนทำแล้ว
อืม
เพราะว่าวันที่ Seekster มีคู่แข่ง มันก็มีคนมาช่วยบอกกับลูกค้าว่าคุณสามารถเรียกใช้บริการแม่บ้านรายครั้งได้แล้วนะ มันมันมีคนมาช่วยบอกเยอะกว่าตอนที่เราทำเองคนเดียว
ทุกวันนี้เหลือกี่ service เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยมีกี่งาน ทีมงานตอนนี้มีกี่คน
Service เนี่ยตอนนี้มีประมาณ น่าจะ ยี่สิบ กว่าๆแล้ว
ยี่สิบกว่า
นะครับ พอตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มแกว่งแกว่งขึ้นนะครับพยายามเอา
ค่ะ อืม
Service ใหม่เข้ามาในระบบ
แต่ยังเน้นเรื่อง maid service อยู่
Maid Service ยังคงเป็นรายได้หลักนะครับ
โอเค
เดี๋ยวจะพยายามไปเน้นเรื่อง Maintenance Service เพิ่ม ตัวยอดเนี่ยนับยอดตั้งแต่ของ Seekster ซึ่งมีประมาณเกือบเกือบหมื่นงานต่อเดือนนะครับ
ค่ะ อืม
ไปจนถึงของลูกค้าด้วยที่เอาระบบเราไปใช้ ต่อเดือนเรา serve serve อยู่ประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น งาน
โอ
แก้ว่งมันแกว่งค่อนข้างเยอะ เพราะว่าแล้วแต่ว่าลูกค้าเราใช้เยอะไหม
ค่ะ อืม
ทีมงานตอนนี้เนี่ยเราแบ่งเป็นหลาย unit มันเลยนับรวมกันประมาณ สี่สิบสาม สี่สิบสอง สี่สิบสาม
อืม
คนครับ
เอ่อมูลค่าบริษัทไปถึงเท่าไหร่แล้วนะ
ถ้าคิดเลข
อา
ว่าลงทุนด้วย
ค่ะ
เงินเท่านี้
อืม
ถือหุ้นเท่านี้ มูลค่ามันก็จะตกอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน up up
อืมตอนนี้คุณโจซัสอายุเท่าไหร่คะ
นะครับ เพิ่ง สามสิบ
สามสิบ สามสิบกับการเป็น founder startup ร้อยสี่สิบล้านก้าวมาถึงวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
อืม จริงๆมันก็ <laughs> ในความรู้สึกมันก็มึนๆชาๆนะ เราเราไม่ได้วาดวาดไว้ว่ามันจะทำอะไรแบบนี้ด้วยซ้ำนะครับ
<chuckles> อืม
มีมีตั้ง goal แบบ เรียกว่ากว้างๆไว้ในชีวิตนะครับว่าจะทำธุรกิจจนถึงอายุ
ค่ะ
สามสิบห้า ช่วงอายุ สามสิบห้า เนี่ยต้องวางระบบอะไรให้มันเสร็จแล้ว เพราะว่า สามสิบห้า ถึง สี่สิบห้า อยากทำอะไรที่มันเป็น for impact อาจจะเป็นมูลนิธิเป็นโรงเรียนนะครับสักประมาณ สิบ ปี สี่สิบห้า จริงๆก็อยากทำเรื่องการเมือง นะครับ
อืม
เพราะว่าก็มองว่าถ้าไปถึงตรงนั้นเราคงมีพร้อมทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิต่างๆ อยากทำด้านนโยบาย
อา
และก็อยากเป็นคณะทำงาน เราสามารถแชร์ แบ่งปันความรู้ประสบการณ์เทคนิควิธีการให้กับทีมงาน ขยายไปทั่วประเทศได้ อันนั้นคือด้านเรียกว่าด้านปฏิบัติการแล้วกัน ส่วนด้านนโยบายเนี่ยเอ่อ เรียกว่าที่ผ่านมาก็เริ่มศึกษาตั้งแต่เรื่องนโยบายของแรงงาน นโยบายสวัสดิการต่างๆ นโยบายเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจ ที่ผ่านมามีการไป ลงไปถึงยะลา เพื่อไปทำโครงการพัฒนาเมืองด้วย
อืม จากที่นั่งคุยกันมาตลอดเนี่ย รู้สึกสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้นะ คือ คือ passion ของคุณโจแซดมันไม่ใช่แค่แบบอยากเป็นนักธุรกิจเพื่อฉันจะรวยมากๆ แต่ว่าเอออยากทำสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงสังคม แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนด้วย เออเอา passion ตรงนี้มาจากไหน
ผมว่าประสบการณ์หลายๆอย่าง
อืม
มันค่อยๆเข้ามาเติม ประสบการณ์ part แรกก่อนคือประสบการณ์ของการเป็นอาสา ไปมา ห้าสิบหกสิบ ค่ายนะครับ ไปไกลสุดคือไปสอนภาษาอังกฤษที่ประเทศจีน
อืม
สิ่งที่ fulfill แล้วกัน
อืม
ได้รับมาในประสบการณ์ส่วนแรกที่เป็นอาสาคือ เราได้รับผลตอบแทนเป็นคำขอบคุณ
อืม
เพราะในในหลายๆฐานะหนึ่งหมวกที่ผมใส่แล้วผมชอบคือการเป็นอาจารย์
ค่ะ
เป็นครู สอนเด็กๆจนมาถึงคนอายุ หกสิบเจ็ดสิบ
อืม
เราเขาเรียกเราว่าอาจารย์โจแซดแต่ด้วยประสบการณ์อีกส่วนหนึ่งคือประสบการณ์ที่ไม่มีเงิน
อืม
ความแร้นแค้นของเราเอง คือตั้งแต่เห็นคนอื่นไม่มีเงิน เวลาที่เราลงชุมชนมาถึงจนถึงจุดที่เราไม่มีเงิน ตอนจบมาผมไม่ขอเงินที่บ้านเลย นะครับ ขอเงินอีกทีนึงก็คือขอ
อืม
สิบ ล้านเลย คือไปไป
<laughs>
raise fund จากญาติๆแต่ว่าตั้งแต่เรียนจบมาเนี่ยก็เน้นเรื่องของการอยู่ได้ด้วยตัวเอง เราก็รู้สึกว่าเราทำอะไรบางอย่างก็ต้องมีเงินด้วย
อืม
เพราะถ้าเราไม่รอดนะครับ เราไม่รอดมันก็ไปช่วยคนอื่นยาก
อืม
นะครับ มันเลยเป็นที่ไปที่มาของของแผนที่ว่าทำธุรกิจถึง สามสิบห้า สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ทำ Impact สี่สิบห้า เป็นต้นไปทำ Impact ระดับโครงสร้างทำเรื่องการเมือง
อืม พูดถึง Seekster ภาพไกลที่สุดที่เราในฐานะ founder เนี่ยมองเห็น Seekster มันจะไปไกลถึงไหนคะ
ผมเอาใกล้สุดก่อนแล้วกัน
อืม
ใกล้สุดก่อนคือผมต้องการให้ Seekster เป็นบริษัทที่มั่นคงกำไร จะต้องไม่ burn ละ คือไม่ต้องไป raise fund หรือขอเงินเพิ่มอีก ทีมงานเราก็มีความมั่นคง นอกจากได้รับเงินเดือนปกติแล้วยังมีคอมมิชชั่นต่างๆ ปลายปีมีโบนัสให้ เฮ้ยผมอยากทำแค่บริษัทธรรมดาธรรมดาแบบนี้แหละ เพียงแต่ว่าโมเดลที่เราสร้างไว้เนี่ยมันสามารถขยายไปทั่วประเทศได้ ระยะยาวก็คงถ้าเกิดว่ามันมั่นคงและมีระบบเรียบร้อยก็ถ้าเอาเข้าตลาดได้ก็เอาเข้าตลาด
อ่ะสุดท้ายคุณโจแซดคิดว่า Seekster ได้ฝากรอยเท้าอะไรให้กับโลกใบนี้บ้าง
เรียกว่ารอยประทับและ <laughs> รอยประทับเราประทับไว้ในใจของ Service Provider ที่ได้ทำงานอยู่กับเรา เราค่อนข้างมั่นใจว่าเรา Impact คนไปน่าจะเกินพันละ หลายๆคนมีเงินมากกว่า สองหมื่น ต่อเดือน เขาบอกได้เลยว่าคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น
อืม
รอยประทับที่สอง การที่เราเข้าไปช่วยเรื่องนโยบาย นโยบายเรื่องของการทำแพลตฟอร์มในประเทศไทย
ค่ะ
นโยบายเรื่องแรงงาน รอยประทับที่สาม การบอกกับโลกใบนี้แล้วกัน ว่าที่ไทยมี Startup อยู่นะ อยู่รอดได้ เจ็ดแปด ปี รอดผ่านช่วงโควิด รอดผ่านมรสุมหลายอย่าง ถ้าผมทำได้ พวกคุณก็ทำได้ ใครๆก็ทำได้ ก็คงเป็นรอยประทับของความหวัง ว่าถ้าในชีวิตนี้คุณมีฝันที่ใหญ่ แล้วคุณอยากไป คุณทำได้แน่ๆ